สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ ร่องรอยแห่งขอม สำหรับเรื่องราวร่องรอยแห่งขอมแห่งเมืองเจ้าหญิงไอ่คำแดนสาวภูไทย ร่องรอยที่พบเห็นได้ นั่นก็คือสะพานขอม หรือสะพานหิน เป็นสิ่งก่อสร้างด้วยศิลาแลงทอดยาวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งอยู่ตรงแยกถนนสายสกลนครอุดรธานี หรือทางหลวงหมายเลข 22 บริเวณหน้าประตูเมืองสกลนครพอดี พื้นที่บริเวณแถบนี้ คือที่ลุ่มริมหนองหานอันกว้างใหญ่เป็นทะเลสาบ ซึ่งมีเกาะเล็กใหญ่ผุดโผล่อยู่กลางหนองน้ำมากมาย เป็นบ่อเกิดแห่งตำนานท้าวผาแดง นางไอ่คำธิดาพญาขอม และกระหอกดอน หรือกระรอกเผือก ผู้เป็นโอรสของพญานาค คือท้าวพังคี ซึ่งแปลงร่างมาเพื่อยนโฉมสาวงามแห่งเมืองมนุษย์ที่ชื่อว่านางไอ่คำนั่นเป็นตำนาน ซึ่งก็คือร่องรอยอย่างหนึ่งที่ปรากฏคำว่าขอม นอกเหนือจากสะพานดังกล่าว ยังมีร่องรอยเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุ อย่างปราสาทหินเช่น พระธาตุภูเพ็ก พระธาตุนารายณ์เจงเวง ปราสาทบ้านพันนา และปราสาทตูม เมื่อครั้งเมืองสกลนครยังไม่เจริญด้วยวัตถุสถาน จนถนนหนทางตึกรามบ้านช่องแน่นหนา อย่างทุกวันนี้นั้น เมืองสกลนคร เป็นเพียงเมืองเล็กๆสวยงามเงียบสงบอยู่ริมฝั่งหนองหาน มีทิวเขาภูพาน ทอดเป็นแนวเขียวครึ้มอยู่ทางทิศใต้ ซึ่งเป็นต้นน้ำลำธารเล็กใหญ่หลายสาย ไหลรวมสู่หนองหาน สะพานขอมทอดยาว เป็นทางข้ามลำธารสายเล็กไม่ไกลจากที่เห็นในปัจจุบันนัก ครั้นบ้านเมืองเจริญขึ้น ถนนหนทางขยายกว้างใหญ่และสูงขึ้น จนหลายสิ่ง จมหายลงใต้ดินเป็นที่น่าเสียดาย มรดกทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ก็ไม่แตกต่าง ต่อมา จึงได้รับการรื้อฟื้นสร้างขึ้นมาใหม่ ที่เห็นในปัจจุบัน เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมือง บอกให้รู้ว่าครั้งหนึ่งเราคือขอม หรืออยู่ใต้อิทธิพลของขอม ที่มีศูนย์กลางอยู่เมืองพระนคร หรืออาจก่อนหน้านั้น เช่นเจนละ ที่มีศูนย์กลางอยู่แถบวัดภู เมืองจำปาสัก เป็นที่ยอมรับกันว่าดินแดนแห่งอุษาคเนย์นี้ เคยมีอาณาจักรยิ่งใหญ่ แผ่อิทธิพลครอบไทย ลาว เขมร เวียดนามบางส่วน ที่มีชื่ออาณาจักรเมืองพระนคร หรือขอมโบราณ ซึ่งมีศูนย์กลางที่นครวัด อาณาจักรนี้ก่อตั้งขึ้นและเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้กว่า 600 ปี ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 19 ศิลปวัตถุและโบราณสถาน อันเป็นเอกลักษณ์ของอาณาจักรส่วนใหญ่สร้างด้วยหิน ไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพ อาคาร สิ่งปลูกสร้าง องค์ประกอบประดับประดาที่สลักจากหินทราย ตลอดซุ้มประตู สะพาน ทางเดิน ลาน และกำแพงแก้ว แม้หลายแห่งจะปรักหักพังไปตามกาลเวลา แต่หลายแห่งยังคงยืนตระหง่านสง่างาม ได้รับการบูรณะให้กลายเป็นมรดกอันล้ำค่า รันเอานักท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่นปีละไม่น้อย อิทธิพลของขอมในดินแดนแถบนี้ใช่จะมีเพียงโบราณวัตถุ โบราณสถาน กำแพงหิน บารายเท่านั้น ยังมีร่องรอยความมีอยู่แทรกซ้อนในแนวคิด ความเชื่อ ความศรัทธา ในตำนานพื้นบ้าน ผสมผสานในเรื่องใหม่ ความเชื่อใหม่ บางตำนานเกิดจากความพิศวงสงสัย ความไม่เข้าใจ และถูกปรับแต่งให้กลืนกลาย แต่ร่องรอยยังคงมีให้เห็นแทรกอยู่ในเนื้อหา ในตัวละคร ขอม นางพญาขอม นาค พระฤาษี พระอินทร์ พระพรหม ปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ แห่งอาณาจักรเมืองพระนคร ส่วนใหญ่ สร้างขึ้นเนื่องด้วยลัทธิเทวราชา ยืนยงรุ่งเรืองอยู่กว่า 600 ปี กลับถูกลืมเลือน แทบสูญสิ้นไปในช่วงหนึ่ง ด้วยแนวคิดใหม่ทางพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ที่มุ่งสอนให้คนเห็นอนิจจัง ความไม่แน่นอนแห่งสรรพสิ่ง ความเท่าเทียมแห่งชีวิตที่ดำรงอยู่ในความเป็นคน รุกล้ำเข้ามาแทน แน่นอนเรามิอาจรู้รายละเอียดได้ว่า การสร้างความยิ่งใหญ่ที่ปรากฏมาเท่าทุกวันนี้นั้น ความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิตของผู้คนผู้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ และสนับสนุนเป็นเช่นไร ความยิ่งใหญ่อลังการของงานสร้างแห่งศิลปะ ปราสาทแห่งความตะลึงตะลานให้ทุกสายตาที่ได้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามอ่อนช้อย กลึงเกลา สลาสลัก เหล่านางอัปสราหรือพลันบุปผา ที่ประดับประดาตามส่วนที่เป็นผนัง เสากรอบประตูทับหลัง หน้าบัน และส่วนอื่นๆ ความทะมึงถึงหน้าเกรงขามของอสูร นายทวารบาล ที่ยืนตั้งงานดูหน้าพลันพรึง หรือความนุ่มนวลน่าอัศจรรย์ หรือความนุ่มนวลน่าศรัทธาแห่งพระองค์ หรือความนุ่มนวลน่าศรัทธาแห่งองค์พระศิวะ ที่แวดล้อมด้วยเหล่าเทพ ที่รังสรรค์ขึ้นมาจากแท่งหินใหญ่โตมโหฬาร ต้องใช้กำลังช้างสารจึงจะขยับเขยื้อนได้ สิ่งเหล่านั้นประดิษฐ์คิดสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆนัก หรือในยุคแห่งเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องผ่อนแรง อันล้าสมัยอย่าง 1,000 ปีล่วงมาแล้ว นี่อะไรหากไม่ใช่แรงศรัทธา แรงศรัทธาชักนำให้จิตกล้าแกร่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ได้เสมอ แน่นอนว่าจากหลักฐานที่ปรากฏและร่องรอยที่เหลืออยู่ เป็นที่รับรู้กันว่า สิ่งมหัศจรรย์นี้เกิดจากแรงศรัทธาที่มีต่อเทวะ เทวผู้ยิ่งใหญ่แห่งสามโลก อันได้แก่โลกมนุษย์ บาดาลและสวรรค์ เมื่อเทวะในอุดมคติเป็นหนึ่งเดียว ราชาผู้มีชีวิตจริง ยิ่งใหญ่ เก่งกล้านำพาจิตวิญญาณของผู้คนให้กล้าแกร่ง สิ่งใดๆก็เกิดขึ้นได้ในโลกมนุษย์ ในทำนองเดียวกัน เมื่อพลังศรัทธาเสื่อมสูญ จิตวิญญาณเดิมถูกปรับเปลี่ยนทำลายไป ใส่ความคิดใหม่ ทำลายความเชื่อเดิม พลังแห่งการทำลายก็กล้าแกร่ง อาณาจักรอันยิ่งใหญ่แห่งเมืองพระนครก็ล่มสลาย เมื่อจิตวิญญาณที่ถูกขังในความเชื่อแห่งเทวะถูกปลดปล่อยและปรับเปลี่ยน ด้วยความศรัทธาแห่งความเป็นตัวตนของทุกผู้คน ผู้คนต้องพัฒนาจิตแห่งตนเพื่อประโยชน์แห่งปวงชน คนย่อมสำคัญกว่าวัตถุ สิ่งของรูปเคารพ ที่ย่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่ผู้คนเผ่าพันธุ์ต้องคงอยู่ เพื่อสืบทอดเชื้อสายแห่งเผ่าพันธุ์สืบไป สะพานขอมที่เคยยิ่งใหญ่แห่งเมืองผาแดง นางไอ่คำ ครั้งหนึ่งก็จึงถูกถนนสมัยใหม่ ถมทับให้จมหายลงใต้ดิน ต้องมีการรื้อฟื้นขึ้นมา เพื่อจารึกร่องรอยแห่งขอม ก่อนจะลบเลือนไปจนหมด ร่องรอยขอม แห่งเมืองหนองหานหลวงที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งก็คือ พระธาตุนารายณ์เจงเวง และพระธาตุภูเพ็ก พระธาตุนารายณ์เจงเวง เป็นสถาปัตยกรรมศิลปะขอมแบบป่าป่วน อายุราวพุทธศักราชที่ 1550 ถึง 1650 ยกเว้นบางส่วนที่มีความเสริมเพิ่มภายหลัง ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง บนถนนสายเดียวกับที่ตั้งของสะพานขอม ห่างกันประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นปราสาทหินขนาดกลาง อยู่บนฐานแรง มีบันไดสูง 7 ชั้น ทางด้านทิศตะวันออก ตามหน้าบนทับหลัง และเสาประตู มีภาพสลักสวยงาม ได้รับการซ่อมแซมปรับปรุงขึ้น ในปี 2521 ถึง 2525 ปัจจุบันมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ทางวัดขึ้นเทียบเคียง แทรกซ้อน ทำให้มีปัญหาทางด้านภูมิทัศน์ทางสถาปัตยกรรม แต่นั่นก็คือศรัทธา บนพื้นฐานแนวคิดแห่งความเจริญที่มิอาจขวางกั้น สำหรับตำนานของพระธาตุนารายณ์เจงเวง กล่าวถึงในสมัยพญาสุวรรณพิงคาร ผู้ครองเมืองหนองหานหลวง บริเวณที่ตั้งพระธาตุนี้เป็นเขตอุทยานหลวง ห่างจากพระราชวัง 3,000 วา เมื่อพญาพิงคารได้ทราบข่าวว่า หลังจากการเสด็จสู่ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระมหากัสสปะ พร้อมด้วยพระลาน500 พระองค์ จะเชิญเสด็จพระอุรังคธาตุมาประดิษฐาน ณ ภูกัมพาหรือพระธาตุพนม พญาสุวรรณพิงคารจึงได้จัดให้มีการสร้างพระธาตุปราสาทขึ้นเพื่อประดิษฐานพระอังคาร โดยมีการสร้างปราสาทพร้อมกันสององค์ คือพระธาตุนารายณ์เจงเวงกับพระธาตุภูเพ็ก เป็นการสร้างแข่งกันระหว่างฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง มีกติกาว่าสร้างให้เสร็จก่อนรุ่งเช้าของวันใหม่ หมายเอาดาวเพ็ก ดาวประกายพฤกษ์ที่ส่องแสงขึ้นสูงถึงปลายตาลในตอนหัวรุ่ง เป็นสัญญาณการจบงาน ทั้งสองฝ่ายจึงลงมือสร้างอย่างรีบด่วน ฝ่ายหญิงนั้นสร้างปราสาทในราชอุทยาน โดยมีพระนางเจงเวง มเหสีของพญาพิงขานเป็นผู้กำกับงาน ฝ่ายผู้ชายนั้นปีนภูเขาขึ้นไปสร้างปราสาทบนยอดเขาลูกหนึ่ง ในเทือกเขาภูพาน ห่างกันประมาณ 20 กิโลเมตร เมื่อถึงกลางดึกฝ่ายหญิงเล่นฉลาด อยากให้ฝ่ายชายแพ้ จึงได้เอาโคมขึ้นไปแขวนบนปลายต้นตาลส่องแสงราวกับดาวเพชรขึ้นแล้วฝ่ายชายซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกสร้างปราสาทไปได้ครึ่งหลังก็มองเห็นแสงรุ่งที่ปลายตาล จึงตกหลุมมายาของฝ่ายหญิงพากันหยุดสร้างปราสาทไปก่อน ฝ่ายหญิงที่สร้างไปเรื่อยๆตลอดทั้งคืนจึงเป็นฝ่ายชนะด้วยมายาหญิง อย่างไรก็ตามนั่นคือตำนาน สำหรับพระธาตุภูเพ็กแล้วได้ชื่อตามชื่อดาวที่มองเห็นบนปลายตาลนั่นเอง ตั้งอยู่ในเขตวัดพระธาตุภูเพ็กตำบลนาหัวบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันตกประมาณ22กิโล ถึงตัววัดแล้วต้องปีนบันไดชันๆขึ้นไปอีก491ขั้นเป็นการประลองกำลัง ของผู้อยากขึ้นไปชมไปในตัว เป็นปราสาทที่ไม่มีส่วนยอด และส่วนประกอบหลายส่วนไม่เสร็จสมบูรณ์ และปรักหักพังหรือถูกเคลื่อนย้ายไปก็ไม่ทราบได้ สำหรับปราสาทภูเพ็กนั้นสร้างด้วยหินทราย บนฐานแรงสองชั้นชั้นแรก สูง1เมตร58เซนติเมตร ชั้นที่2สูง70เซนติเมตร ตัวปราสาทสูง7เมตร67เซนติเมตร สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่15บริเวณที่ตั้งปราสาทเป็นยอดเขาที่มีลานกว้างเต็มไปด้วยต้นไม้ป่าไม้ มีศาสนสถานของพระธาตุภูเพ็กเช่นกุฏิที่พำนักสงฆ์แต่ด้วยความสูงขึ้นลงลำบากทำให้มีพระประจำอยู่น้อย ส่วนใหญ่ท่านอยู่ด้านล่างตรงเชิงเขาซึ่งเป็นที่ตั้งวัดและมีญาติโยมเดินทางไปนมัสการมิได้ขาดแม้บางคนมุ่งหน้ามาชมปราสาทภูเพ็ก แต่แหงนหน้ามองดูบันได ที่หายลิบๆขึ้นไปเบื้องบนแล้วก็หยุดทำใจ และยังมีหลายคนขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่ง ก็ยอมแพ้กลับลงมา ร่องรอยแห่งขอมที่อยู่เบื้องบนนั้น ช่างอยู่ไกลเกินฝันจริงๆนั่นเอง